รักพี่แซบนะครับ อ่ะอาพอลโลสปายครับผมเจอกับอีโวชิวอาพอลโลสปายประเดิมเกมนี้เป็นเกมแรกของการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ครับนอนโมนานัตตี้โอ้โหชื่อนี้ไม่อ่านออกอากาศได้ปะ อ่านว่า ตู่แล้วกันทองเอกนะครับอ่ะ จริงๆแนะนำให้ตั้งชื่อแบบมีสตินะครับ <laughs> อย่าพยายามตั้ง ให้มันหยาบมากเลยมันอ่านไม่ได้ เด็กๆดูเยอะนะ น้องโมนา ชิดอยู่อ่าสแนปออกมาโซดาโดนกับโมนาแล้วโซดาเปิดหัวน็อกโมนาไปครับทองเอกหันกลับมาสะบัดหาฟ้าฟ้าและถุงแป้งน้องทองเอกเป็นที่เรียบร้อยนัตตี้นั่งชุบอย่างนี้เลยเหรอตู่น็อกโซดาไปและนัตตี้ยิงหลังทางด้านฟ้าฟ้าหิวแล้วหันกลับมาชักปืนยิงทางด้านถุงแป้งแต่ไปโดนกำแพงแทนตรงนี้วิ่งยาวๆมาบางออนก็น็อกทางด้านของน้องโมนาแล้วมาน็อกต่อเนื่องเหลือแค่คนเดียวคือท่านตู่ของเราแล้วก็เรียบร้อยครับอีโวชิวครับ หนึ่งแต้ม เกมที่สองครับ หอนาฬิกา กดเศร้าใส่วิดีโอผมเฉยเลยตาเต๋ออะไรครับเนี่ย อีโวกับใครพี่อีโวกับอพอลโลสปาย นะฮะอพอลโลสปาย เลดี้ เดี๋ยวจบคู่นี้ยังมีทางด้านของ ต่อด้วยกับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล กับ เจ แอล เอ็กซ์ แล้วก็ ซี วี Lady กับ Apollo Spy นะครับ มีอีกสองคู่นะ นี่แข่งกันไปแค่สองคู่เลยตึงขนาดนี้น้องโมนาน็อกฟ้าฟ้าหิวครับดีเซอร์อีเกิลกดตัวแตก โอ้ยโซดาคุณจะน็อกน้องโมนาด้วยการยิงหนึ่งเม็ดอย่างนี้ไม่ได้ มันจะคมเกินไป โอ้แล้วบางออนไปน็อกนัตตี้ท่านตู่น็อกถุงแป้งไปครับ แล้วเรียบร้อยก็ สองศูนย์ อีโวชิวขึ้นนำ สวัสดีน้องหมวยนะครับ หลานเป็นไงบ้างหลาน หลานดิ้นมาตอนนี้ ชาชาชา การเงินน่าจะหนักหน่วงอยู่ครับตอนนี้แต่ พอเป็นเกมที่สามมันเหมือน reset การเงินขึ้นมาทำให้การเงินมันสภาพคล่องมากขึ้นแต่ด้วยเกมที่ค่อนข้างจะขาดในช่วงสองเกมแรกบางออนนี่ของครบมาก นะฮะ เอฟ ซี นอนโมนา โอ้ฟ้าฟ้าหิวเข้าไปแล้ว เดือดเกิน แล้วโดนทองเอกยิงหลังไปครับรั้วสองตัว มาแล้วโซดา ถุงแป้งน็อกตู่ไปแล้วก็เป็นทางด้านทองเอกมาน็อกฟ้าฟ้าหิวบางออนยิงกับนัตตี้อยู่ครับแล้วทองเอกหันกลับไปยังไม่เจอใครครับ ตอนนี้ อีโวสเหลือคนเดียวคือถุงแป้งครับทองเอกโดนเปิดไปอีกเรียบ สองหนึ่งอัพโลสปายตีคืนมาแล้วครับ อยากดูคะแนน อยากดูคะแนนเหรอได้ดิ คะแนนได้ได้ดิ จบคู่นี้เดี๋ยวเราสรุปคะแนนให้ดูนะครับ มาแล้วครับพลิกกลับมาแล้ว อีโวแข่งกี่เกมแล้วพี่ อีโวสอีโวสแข่งไป ห้าเกมแล้วเกมนี้เกมที่หกครับ อีโวสฟ้าฟ้าหิวครับ ออกจากเกมไปก่อนเลย จะพลิกกลับมา สองสอง หรือเปล่าพาโลสปายเลดี้น้องโมนาน็อกโซดาไปอีกอ่ามีแววครับ บางออนกับถุงแป้งอยู่ชั้นบนแต่ว่าด้วยสองต่อสี่ตรงนี้จะรับมือไหวหรือเปล่า ระเบิดมาครับ แล้วยิงหัวไปครับถุงแป้งแต่ว่าโดนเขาสแนปครับเขาสแนปได้ มันโล่งโจ้งเกินไปครับ คนเดียวบางออนชั้นสาม บังบังว่าไงบัง โอ้แล้วเป็น เอ็ม พี ไฟ ด้วยกระสุนก็น้อยระยะก็สั้นนะครับ มันไม่ได้มีของแต่งนะ เอ็ม พี ไฟ ใน สี่สี่ เนี่ย จะตัวรอดยังไงครับ แล้วเหมือนทางด้านของพาโลสปายก็ไม่เลือกที่จะขึ้นด้วยนะเอาชัวร์เอาแต้มไปก่อนนะครับ โอ้จะตกจะตกจะตก ไม่ลงจริงๆครับอยากได้ขึ้นมาครับบางออนบอกเฮ้ย ไอ้รูนี้มันได้ด้วยเหรอ โอ้ยรถเป็นร้อยครับวง เปิดตำแหน่งด้วยนะ ใช้ skill ตัวละครใหม่นะครับเปิดตำแหน่งศัตรูว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ ทีมอะไรเพิ่งมา อีโวซิลกับ Apollo Spy Lady ครับ ต้องบอกว่าไอ้ skill ตัวละครใหม่เนี่ยเหมาะกับ สี่สี่ สุดๆถ้าแข่ง สี่สี่ แล้วได้เนี่ยคือจบ โอ้โหแล้วเป็นทางด้านของ Apollo Spy ครับ ตีคืนมา สองสอง เกมที่ห้าครับอยู่กับ หอดูดาว ตื่นมาสองนาทีท้ายเกมแรกหน้าไม่ต้องล้างครับผม เข้าเกมเลยสวยอยู่นะ หน้าสดงดเชื่อเลยนะ มาแล้วครับ
First blood.
ตู่น้องถุงแป้งไปแล้วครับ ใครยังไม่ได้ไปกดติดตาม TikTok ผมไปกดติดตาม TikTok ให้ผมด้วยนะ ผมอยากเล่น TikTok เป็นบ้างอ่ะ น้องมาปางสอนเล่นหน่อยสิดาว TikTok มาปางคือดาว TikTok เอาพี่เอาพี่ไป featuring ใน TikTok หน่อยอยากดังบ้างอ่ะ ทองเอกเก็บฟ้าฟ้าจากเกมไปครับกลายเป็นว่าตอนนี้อพอลโลสปายเหมือนจะเข้ามือครับ โอ้โหบางออนโดนทองเอกไปอีก โดนโซดาน็อกไปครับทั้งสูงของเรา แล้วออกมาเจอลุมสามเรียบร้อยครับอพอลโลสปายเลดี้ออกนำแล้วพลิกกลับมานำอีวอสครับ พาพี่ไป featuring ใน TikTok หน่อย ทองเอกกดไปหก kill นะครับ โอ้ยิง damage เยอะเลยทองเอกกับทางด้านของตู่นะ เกมนี้ฟ้าฟ้ายังไม่ได้ยิงเลยครับ สามต่อสองครับเกมนี้อีวอสหิวจะ ตีคืนมาได้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการจบซีรีส์นี้ของ Palo Spy Lady ครับ ทองเอกถือว่าเป็น key man สำคัญเลยนะ key girl แล้ว key girl ไม่ใช่ key man key woman ตัวสำคัญเลยครับ เซตไปถุงแป้งน็อกนัตตี้ด้วยระเบิดแล้วมาน็อกตู่ได้อีกหนึ่งคนครับ ทองเอกหันกลับมาสะบัดใส่บางออนแต่ว่าเหลือทางด้านของน้องโมนาคนเดียว เรียบร้อยครับ สามสาม ตึงอีกแล้วเกมนี้ตึงอีกแล้ว เอ เอส เอ็น ครับ จัดไปครับ สู้ๆลูกหอมอสมา อ่าหอมอสมานะ เชียร์ลูกๆกับแนนโนนะครับ แนนโนจะส่งลูกทีมมาคอ stream กับพี่หรือเปล่า จะส่งลูกทีมมาคอโชว์หน้าโชว์ตาสาวๆกันไหม เกมสุดท้ายในเกมนี้ครับช่วงชิงสี่คะแนนใครจะได้สี่คะแนนไปต้องบอกว่าเป็นการเปิดซีรีส์การแข่งขันของ เอ เอส เอ็น Lady ได้ดีนะเพราะว่า เขาแข่งเกมแรกของทัวร์นาเมนต์ฟ้าฟ้าโดนเปิดไปเหลือเจ็ดสิบตรงนี้เพื่อนมาชิดแล้วทองเอกก็มาฟ้าฟ้ากลางไอปิดไปก่อนนัตตี้ก็มีก็ฟ้าฟ้าโดนน็อกไปก่อนก็เป็นทองเอกที่น็อกไป
First blood.
โอ้โหเดี๋ยวนะปาไอวอลแบบนี้น่าปาระเบิดยัดลงมามากเลยครับ มันจะหลบกันยากมากเลยนะ โซดาน็อกโมนาไปครับ ถุงแป้งกับทองเอกแล้วเป็นยังไงโซดาโดนยิงไปอีกกลายเป็นว่าเหลือถุงแป้งกับบางออนครับ ทองเอกออกมาเสริงโดนบางออนยิงหลังไปถุงแป้งโดนน็อกไปอีกแต่บางออนไปสวนคืนมาได้แต่น้องโมนาครับ เหมือนจะดึงขึ้นมาได้นัตตี้นัตตี้ว่ายังไงปิดก่อนครับ แย่แล้วครับ ระเบิดโอ้โหยังไม่ลงครับไม่แม่นครับ จะเจาะออกมาโอ้โหแล้วปิดเอาเพื่อนขึ้นมาอีกครับ กลายเป็นว่าสี่ต่อสองเลย บางออนโดดไปโดนเปิดหัวด้วยทองเอกครับ เดี๋ยวจุงแป้งคนเดียว อีโวสิวอีโวสิวกับ เอ เอส เอ็น Lady เกมแรกเปิดด้วยชัยชนะของ เอ เอส Lady เลยครับ โอ้สี่ต่อสามครับ แข่งเกมแรกชนะไปแล้วโอ้โหเดี๋ยวดูแต่งตัวเอาเรื่องนะ นี่ครับ damage นะครับ ทองเอกกดไป สามพันนะอ่ะรวมคะแนนแป๊บ